จากห้วงลึกอันมืดมิดและเจ็บปวดของนรกขุมที่ห้า ข้าพเจ้า วิญญาณบาปที่เคยมีชีวิตในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ขอส่งเสียงแห่งความสำนึกผิดนี้มาเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจชาวโลก ข้าพเจ้าจะขอสารภาพบาปหนักที่ติดตัวมาอย่างหมดเปลือก โดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อย เมื่อครั้งยังมีชีวิต ข้าพเจ้าได้แต่งงานเข้าบ้านของสามีในฐานะลูกสะใภ้คนโต แต่เมื่อน้องๆของสามีต่างแยกย้ายไปสร้างครอบครัวของตนเอง ภาระการดูแลพ่อแม่สามีที่แก่ชราจึงตกเป็นของข้าพเจ้าและสามีแต่เพียงผู้เดียว ด้วยจิตใจที่คับแคบและเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ข้าพเจ้ามองว่าภาระนี้ช่างไม่ยุติธรรม ทำไมต้องเป็นเราที่ต้องมาลำบากเลี้ยงดูพ่อแม่ ในเมื่อลูกคนอื่นออกไปมีชีวิตที่ดีกันหมด ความคิดนี้กัดกินใจข้าพเจ้าทุกวัน ข้าพเจ้าจึงพยายามยุยงสามีให้ทิ้งพ่อแม่และย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ข้าพเจ้าพร่ำด่าสามีผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญูว่าเป็นคนโง่เง่า ไม่รู้จักแสวงหาความก้าวหน้า มัวแต่ห่วงสมบัติและที่ดินเพียงน้อยนิด ความไร้มารยาทของข้าพเจ้าทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อพ่อแม่สามีของข้าพเจ้าตั้งใจบำเพ็ญตนถือศีลกินเจ พ่อสามีเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ต่อมาแม่สามีก็หันมาปฏิบัติด้วย ข้าพเจ้ามองว่าการกินเจของท่านทั้งสองเป็นเรื่องยุ่งยาก จึงปฏิเสธที่จะทำอาหารเจให้ ท่านทั้งสองก็อดทน ไม่เคยปริปากบ่น ได้แต่กินข้าวกับหัวไชโป๊เค็มทุกวัน ส่วนข้าพเจ้าเพื่อประชดประชันและแสดงความไม่พอใจ ก็จงใจซื้อเนื้อสัตว์และปลามาทำอาหารกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญในครอบครัวต่อหน้าท่านทั้งสอง ข้าพเจ้ายังบอกกับท่านว่า กินเนื้อสัตว์นี่แหละดี มีสารอาหารครบถ้วน อย่าไปกินเลยของเจแบบนั้น บาปกรรมที่หนักที่สุดเกิดขึ้นในวันที่แม่สามี ซึ่งสายตาฝ้าฟางลงตามวัย ได้เข้าครัวเพื่อทำอาหารเจกินเอง แต่ท่านทำข้าวของตกแตก ด้วยความโมโหชั่ววูบ ข้าพเจ้าจึงแอบนำน้ำมันหมูไปราดลงในกระทะผักของท่าน เพื่อตั้งใจทำลายการถือศีลกินเจของท่านให้สิ้นสุดลง พ่อสามีผู้มีจิตใจมั่นคงในธรรม เมื่อรู้ว่าตนเองเจขาด ก็รีบไปสารภาพบาปต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และได้รับการอภัย แต่แม่สามีซึ่งสติปัญญาและความจำไม่ดีเท่าท่าน ก็ถูกข้าพเจ้าหว่านล้อมจนจิตใจไขว้เขว และหันกลับมากินอาหารคาวเหมือนเดิม ในที่สุด ความตายก็มาเยือนข้าพเจ้าในวัย ห้าสิบ ปี ด้วยโรคมะเร็งในมดลูก ซึ่งข้าพเจ้าเพิ่งตระหนักได้ในตอนนี้ว่า มันคือสัญญาณเตือนจากเบื้องบนที่ไม่เคยสนใจ เมื่อดวงวิญญาณของข้าพเจ้าเดินทางสู่ยมโลก ภาพทุกอย่างก็ปรากฏชัดบนกระจกส่องบาป การกระทำอันอกตัญญู การกลั่นแกล้งพ่อแม่สามีผู้ถือศีล เพียงเพราะความขี้เกียจของตนเอง ท่านยมบาลได้ชี้แจงว่า บาปกรรมนี้หนักหนาสาหัส ไม่เพียงแต่แม่สามีที่ถูกข้าพเจ้าชักนำจนต้องตกนรกมารับโทษทัณฑ์เช่นกัน ตัวข้าพเจ้าผู้เป็นต้นเหตุก็ต้องแบกรับบาปของท่านครึ่งหนึ่งด้วย ทำให้โทษทัณฑ์ของข้าพเจ้าเพิ่มเป็นทวีคูณ บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังรับทัณฑ์ทรมานอย่างแสนสาหัสในนรกขุมที่ห้าทุกวัน ทุกขณะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเสียใจอย่างสุดซึ้ง ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วจริงๆ ข้าพเจ้าจึงขอยืมโอกาสนี้ตักเตือนชาวโลก โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในฐานะลูกสะใภ้ทั้งหลาย หากพ่อแม่สามีของท่านตั้งใจจะกินเจเพื่อบำเพ็ญบารมี ขอจงสนับสนุนท่านเถิด อย่ามองว่าเป็นความยุ่งยาก อย่าทำลายหนทางบุญของท่าน เพียงเพื่อความสะดวกสบายของตนเอง เพราะบาปกรรมนี้จะติดตามตัวท่านไป และต้องรับโทษอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ ข้าพเจ้า ขอน้อมกายและใจกราบทูลต่อไถ่เท้ายมบาล ข้าพเจ้าได้สารภาพทุกสิ่งจนหมดสิ้นแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดจากหัวใจ ขอเบื้องบนโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้า ได้หลุดพ้นจากขุมนรกนี้โดยเร็ววันเถิด ขอเพียงให้ได้กลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง แม้จะต้องเกิดเป็นขอทานที่ต่ำต้อยที่สุด ฉันก็ยอม ข้าพเจ้าจะขอใช้กายเนื้อมนุษย์นั้น เพื่อบำเพ็ญเพียร ชดใช้หนี้กรรม สร้างบุญกุศล และทดแทนคุณพ่อแม่ ข้าพเจ้าไม่กลัวความลำบากอีกต่อไปแล้ว ขอเพียงได้ออกจากที่นี่ไป และขอเตือนชาวโลกเป็นครั้งสุดท้าย จงรักถนอมกายเนื้อที่ท่านมีอยู่ให้ดี ใช้มันสร้างความดี โดยเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติธรรมกินเจ จงทำให้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ อย่าให้การปฏิบัติของท่านต้องด่างพร้อย เพราะการลงโทษจากเบื้องบนนั้นหนักหนายิ่ง และอาจทำให้ท่านต้องมาลงเอยเช่นเดียวกับข้าพเจ้าในที่สุด